ส่งเธอหลับหลับ ลับแล้ว
อ่าเมื่อสักครู่เนี่ยคืออาการกลางแหลมเสียงขาดหายหายไปนะครับ เกิดจาก แอมป์ ST21 เกือบทุกตัวเลยนะครับ แอมป์ ST21 เกือบทุกตัวจะกลางแหลมกระตุก หากเราไม่ได้ใช้ช่อง sub เดิม แล้วเราต่อ sub แยก จะเกิดอาการแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกับ แอมป์ ST21 แล้วก็ แอมป์ APTX1 แอมป์ APTX2 นะฮะ สาเหตุก็เกิดจากเขาออกแบบวงจรให้ wide band มาก เสียงกลางแหลมเขาค่อนข้างจะใสถ้าหากปรับแต่งดีๆนะครับ ด้วยความที่มากเสียงกลางแหลมมันดีมากเนี่ยฮะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการกลางแหลมกระตุก วิธีการแก้ก็คือต้องนำกล่องโซเบลตัวนี้เข้ามาต่อ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะว่าอาการตรงกลางแหลมกระตุกจะหายหรือเปล่า หากเราต่อกล่องโซเบลนะครับ
กระเป๋า กระเป๋าพกเงินร้อยบาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตร ประชาชนภูมิลำเนา
นะครับ
ยังเป็นนางสาวแถว โภา บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรอง ชื่อ สมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกรา มีผ้าเช็ดหน้า
โอเคนะครับ หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะหากท่านใดสนใจหรือตัวแทนที่ขาย แอมป์ ST21 APTX1 APTX2 จะซื้อไปแจกลูกค้านะฮะก็ผมจะให้ราคาพิเศษ จะทำออกมา หนึ่งร้อย ตัวให้ราคาพิเศษเลยนะครับเอ่อไม่ต้องซื้อของผมไปแล้วไปทุบว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ หากท่านอยากจะรู้วงจรหรือจะศึกษาวงจรก็คือวงจร Zobel Network ตัวนี้นะครับ มันไปแก้ค่า Capacitive Load ที่ช่อง sub เดิมที่ความถี่สูงมันเกิด spike นะครับ ผมจับ วงจรตรงเนี้ยใหญ่ๆยัดเข้าไป ให้อยู่ในกล่องขนาดนี้แล้วนะครับ การใช้งานก็ง่ายมาก แค่เอาไปคีบที่ขั้วลำโพงเดิมนะครับ ท่านใดสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ